สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทาง FC ใหม่ FC เก่าจ้า สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางหน้าช่อง YouTube ด้วยกันทุกคนทุกท่านที่มารับชมแนวทางและก็มาเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเนาะจ้า มาตามกันต่อมาลุ้นกันต่อกับแนวทางหวยรัฐบาลไทยจ้า รัฐบาลไทยสายด่วน6คู่เด่นจะงวดประจำของวันที่1เดือน8จะเดือนสิงหาคมนะจะ2567มื้อนี้วันพฤหัสจ้ากลับมาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยเนาะจ้า สำหรับรัฐบาลไทยแอดจอยลงให้2สูตรจ้ะสูตรแรกนี่คือสูตรดังเดิมนี่คือแอดจอยลงให้ไปตั้งแต่วันที่31เนาะถ้ามักถ้าชอบถ้าสนใจก็สามารถรับชมย้อนหลังได้เลยนะจ้ะได้ตัวใดได้เด่นตัวใดได้วิ่งรูดตัวใด สามารถรับชมย้อนหลังได้เลยเนาะเผื่อมีตัวหมักเผื่อมีตัวชอบเผื่อมีตัวที่ตรงใจเนาะจ้าก่อนเฮาสิไปรับชมสายด่วน6คู่เด่นรัฐบาลไทยของงวดนี้ก็เดี๋ยวมาเบิ่งผลของงวดที่แล้วกันก่อนจ้าวันที่16เดือน7จ้าสำหรับสายด่วน6คู่เด่น สำหรับสูตรเด่นให้เด่นไปวิ่งรูดอยู่ที่8กับ7สำหรับผลนี่คือผ่านไปเนาะทางบนทางล่างจ้ะสำหรับ3ตัวบนออก3 3 6จ้ะ2ตัวล่างคือ2 1ผ่านไปเนาะ ของเฮามี8 1ไอ้1นี่เข้ามา2 1อันนี้ก็8 2ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายๆเนาะจ้ะสำหรับสายด่วน6คู่เด่นมื้อนี้ลุ้นกันต่อตามกันต่อจ้ามักสูตรได้ตามสูตรนั่นเนาะจ้ะเพราะว่าแอดจอยลงให้2สูตรเนาะเลือกตัวที่ชอบแล้วก็ไปกลับกันทุกครั้งแค่นั้นเองเนาะจ้ะ แต่ก็อยากให้รับชมไว้เป็นแนวทางเนาะจ้ะ ก่อนสิไปรับชมรัฐบาลไทยสายด่วน6คู่เด่นมื้อนี้ก็ขอฝากคำเตือนไว้นิดนึงแกแอดจอยให้เป็นเพียงแค่แนวทางเด้อจ้ะเด้อ เป็นเพียงแค่แนวทางจะถ้ามักถ้าชอบจังใดก็จังคอยตามเนาะถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านจ้าแนวทางก็มีเข้ามีหลุดเนาะจะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ด้วยละกันจ้า สำหรับวันนี้ให้ไปที่เด่น1 8วิ่งรูดจ้า สำหรับสายวิ่งสายรูดก็ห้ามสามัครถ้าชอบตัวใดก็นำไปวิ่งไปรูดได้จ้า จับให้เด่นละ3คู่เด่น1วิรุธ1จับคู่ มี13 14 15สำหรับเด่น8วิ่งรูด8จับคู่ไปที่8 89 80 81โอ้โหสำหรับ81นี่คือคู่เด่นเลย3ตัวจ้า สำหรับสายด่วน6คู่เด่นสุด3ตัวแอดจอยจับให้เป็นแนวทางลุ้นๆกันไปนอกจากคู่เดียวจ้าสุดเดียว804ข้างล่างนี้เลยละกันเนาะ804สำหรับตัวเน้นจ้า ขอเน้นไปที่80 13สำหรับ สายด่วน6คู่เด่นของเฮามื้อนี้แอดจะจับให้เด่นละ3คู่จ้า3 3เป็น6มันจะเด่นวิ่งรูดอยู่2ตัวถ้าพี่น้อง FC อยากมักถ้ามักถ้าชอบเนาะถ้าอยากกันไว้อีกคู่ก็คือระวัง89ไว้ด้วยละกันเนาะจ้า89ถ้ามักถ้าชอบกับพัวไว้บ่เสียหายเนาะถ้ามักถ้าชอบก็สิเป็นประมาณ86ประมาณนี้เนาะจ้า มักแบบใดก็ ลองพิจารณากันอีกทีหนึ่งละกันเนาะจ้าเผื่อมีตัวมักตัวชอบคอยตามเนาะ ลืมเน้น3ตัวจ้ะ3ตัวให้สุดเดียวขอเน้นไปเลยละกันเนาะจ้ะ สำหรับสายด่วน6คู่เด่นรัฐบาลไทยของเฮางวดนี้ก็ตามนี้เลยจ้าฝากนำไปเปรียบเทียบอีกทีหนึ่งละกันเนาะจ้ามื้อนี้ก็ขอให้มาปังๆละกันจ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ด้วยละกันเนาะจ้ารับชมไว้เป็นแนวทางจ้าขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้าฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยนอกจากคนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า